เอาเลยครับผมสวัสดีนะครับผมพี่น้องชาวเกม Minecraft ที่น่ารักกันด้วยเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับผมTAO-STARK GAMER นะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เลยนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำห้องน้ำฝักบัวนั่นเองนะครับผมนะก็บอกได้เลยว่าผมเจ๋งกว่าอย่างที่เราเคยเห็นมานะครับไม่รู้ว่าคุณเห็นมาจากไหนนะแต่ว่าอันนี้เจ๋งสุดๆเลยนะครับ <laughs> ผมคิดว่างั้นนะนะครับก็วิธีการทำนะครับก็มีบล็อกนะครับผมอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็ trapdoor นะครับ แล้วก็ torch redstone นะครับ redstone torch นะครับผมแล้วก็ command block นะครับแล้วก็ lever นะครับผมนะก็อย่างแรกเลยนะครับเราก็ ขุดบล็อกไปอย่างนี้เลยนะครับ3บล็อกนะครับผมนี่ ยาว3นะครับกว้าง3นะครับผมเพื่อที่จะปูพื้นนั่นเองนะครับ ปึ๊บอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับผมต่อไปนะครับให้เรานะครับเอา command block เนี่ยมาใส่ตรงนี้เลยครับผมปืบเขาให้นะครับผมเพื่อที่จะใส่คำสั่งนั่นเองนะครับผมกดเข้าไปครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้นี่ นะครับให้เลือกอัน3นี่ครับนี่ปึ๊บนี่นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่คำสั่งเลยนะครับผมก็ใส่แบบนี้เลยนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับก็ เราก็กดกากบาทออกเลยนะครับผมนะกดกากบาทนี่เราก็จะได้แล้วนะครับผมนะลืมบอกไปว่าผมไปปล้นของฝรั่งมานะครับผม <laughs> นะครับโอเคให้เรากดย่องนะครับนะกดย่องกดย่อนะครับผมแล้วก็ ใส่บล็อกข้างบนเนี่ยแปะไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้ครับผมต่อไป4บล็อกนะครับผม ปึ๊บอย่างนี้เลยนะครับ4บล็อกนะครับ แล้วก็ตามไปด้วย wooden trapdoor นะครับผมปึ๊บนี่แบบนี้เลย ล้อมรอบนะครับนี่แล้วก็ใส่ redstone torch นะครับนะปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บนะครับนะแบบนี้เลยนะครับตามไปด้วย lever ครับผมตรงนี้เลยนะครับผมนะ แบบนี้เลยเสร็จแล้วครับผมนะงงไหมมันจะเป็นห้องน้ำฝักบัวได้ไงวะนะครับน้ำมันจะออกมาช่องไหนวะ <laughs> โอเคกด lever ครับนี่ โอ้ โคตรเจ๋งครับผม
ว้าวเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ <laughs> ก็คือแบบว่าไม่ต้องถามว่าผมเอามาจากไหนนะวิธีการทำนะครับผมก็ไปปล้นของฝรั่งมานะผม <laughs> โอเคนะครับก็สามารถไปตกแต่งใหม่กันได้นะครับจะออกแบบแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับใส่กระจกล้อมรอบนะครับให้ดูแบบเป็นห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปตกแต่งนะครับกันดูเนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้เลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะที่สำคัญก็ไปส่องไอช่องฝรั่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ <laughs> นะครับเป็นเครดิตนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับวู้เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะอ๋อ
Bring back the summer.